สวัสดีครับลูกค้าผมเจ้าหน้าที่ PDI ของบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้พาลูกค้ามาตรวจเช็คนะครับผม MU-X แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานนิดนึงเนาะ ในจุดแรกนะครับผมพาเช็คในส่วนของระบบไฟนะครับ ระบบไฟรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูงนะครับหรือว่าไฟตัดหมอกไฟผ่าหมากแล้วก็เช็คให้หมดเลยนะครับ ระบบไฟก็ติดปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาเช็ครอบคันนะครับผม ลมยางอยู่ 35 นะลูกค้า ไฟเลี้ยวหูกระจกติดปกตินะครับ ระบบไฟท้ายนะครับผม ตัวนี้ไฟส่องป้ายทะเบียนติดปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเช็คในจุดถัดไปนะครับผม โอเคในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมทางเราทำอะไรให้บ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับผมพาเช็คในส่วนของน้ำมันเบรกเนาะ น้ำมันเบรกเราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับผมกรองอากาศตัวนี้เราเป่าใหม่ให้นะครับเพราะว่าสภาพกรองก็ดีอยู่นะครับผม น้ำยาหล่อเย็นเติมให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเลยนะครับ น้ำมัน power เช็คให้เรียบร้อยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะครับ แบตลูกค้าลูกใหม่นะครับผมแบตลูกใหม่นะครับผมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ น้ำมันเฟืองท้ายเช็คให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนน้ำมันเกียร์เราก็เช็คให้ ส่วนกรองอากาศกรองแอร์ด้านในนะครับผมเราก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ สภาพเครื่องก็สวยๆพร้อมใช้งานนะครับผม เดี๋ยวผมพาเช็คในจุดถัดไปนะครับ ต่อมาในส่วนของยางนะครับผมยางตัวนี้ได้ยางในของสวนนี่ นะครับผม Continental นะครับยางปี 25 ลมยางทั้ง4เส้นอยู่ 35 นะครับลูกค้านี่เราเติมให้35 นะ สภาพยางก็เหลือๆเลยนะครับผม โอเคส่วนต่อมานะครับผมน้ำมันเชื้อเพลิง ก็เป็นดีเซลปกติ B7 นะครับผมก็รองรับตั้งแต่ B0 B20 นะครับผม เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวผมพาชมนิดนึง โอเค ในส่วนของด้านหลังนะลูกค้า ตัวนี้ชุดบล็อกอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ครบนะครับผม โอเคชุดบล็อก ตัวนี้ไม่ได้อะไร ยางอะไรได้อยู่นะครับอยู่ทาง เดี๋ยวผมพาเช็คในจุดถัดไปนะครับผม ต่อมาในส่วนของระบบรีโมทนะลูกค้าตัวนี้จะมีล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกปกตินะครับและด้านหลังตรงนี้นะปุ่มลูกค้า ปุ่มตรงนี้มันสามารถ กดได้นะมันจะเป็นกุญแจสำรองเอาไว้แบตหมดอย่างเงี้ยลูกค้าแล้วก็สามารถไขจากตรงนี้ได้เลยหรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่อยากใช้รีโมทก็ใช้เป็นตัวปุ่มกดได้ปกตินะครับนี่ก็ล็อกรถนะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าเป็นการสอดมือนะครับจะเป็นการปลดล็อกนะ ล็อกรถ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปลดล็อกปกติโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของภายในนะครับ ต่อมาในส่วนของภายในนะครับผมเรามาดูในส่วนของแผงประตูด้านขวานะครับผมก็จะมีในส่วนของล็อกกระจกนะครับ central lock อยู่ฝั่งนี้ auto ในหนึ่งบานนะครับกระจกระบบกระจกก็ใช้ได้หมดนะลูกค้า ใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเค มาในส่วนของตัวนี้เบาะใช้ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะลูกค้าได้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นปรับมือปกติ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมหน้าจอก็บอกในส่วนของรอบนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิหม้อน้ำแล้วก็น้ำมันตำแหน่งเกียร์อยู่ตรงกลางนะครับ ผมตรงนี้เป็นความเร็วปกติ น้ำมันก็จะมีบอกนะครับผมตัวนี้สามารถกดได้นะลูกค้า ตรงนี้เลย กดจากตรงนี้นะครับ กดดูว่ามันดูอะไรได้บ้างนะครับผมอัตราสิ้นเปลือง trip A trip B นะครับผม แล้วก็ดูว่าน้ำมันวิ่งได้อีก 300 กิโลโดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับปัดน้ำฝน ถ้าเป็นการหมุนตรงนี้นะครับ จะเป็นการปัดด้านหลังนะลูกค้า สังเกตดู ตรงนู้น ก็ตามสัญลักษณ์ภาพเลย นะครับระบบไฟเบื้องต้นเช็คไปเรียบร้อยนะครับผม พวงมาลัยก็ ฝั่งนี้จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ระบบ Cruise Control ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ ลูกค้าเดินทางไกลยาวๆ โดยที่ลูกค้าไม่อยากเหยียบคันเร่งเนาะ มันจะล็อกความเร็วตั้งแต่ 40 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผมเวลาใช้ก็คือ การกด on ตัวนี้ on คือปลดระบบมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม กดเปิดปั๊บแล้วก็เซตครั้งหนึ่งดันลงมาเซตครั้งหนึ่งปุ๊บ มันก็จะล็อกที่ความเร็วนั้นๆสมมติลูกค้าขับอยู่ประมาณ100มันก็จะล็อกที่100ใช่โดยที่ลูกค้าเอาเท้าจากคลิกได้เลยแล้วไว้พวงมาลัยนะครับผม ถ้าเวลาอยากเพิ่มความเร็วก็แค่ดันตัวนี้ขึ้นเครื่องหมายบวกเห็นไหมข้างบน จะเป็น101 102 103 104ไปเรื่อยตรงนี้ก็จะเป็นลดลงมาใช่ มันจะสะดวกสบายอย่างหนึ่งในกรณีที่ลูกค้าเดินทางไกลยาวๆนะครับ แล้ววิธีการแตะการทำงานของระบบนี้ก็คือ การแตะเบรกหรือไม่ก็กด cancel นะครับผมแตะเบรกก็ได้หรือว่ากด cancel ก็ได้จะมี 2 วิธีนะครับผม จะกลับมาใช้เป็นเท้าเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของนี้มี traction control ให้นะครับผม traction control ช่วยลงทางลาดชันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพับกระจกปกติ ใช้ได้ทั้งหมดเลย นี่ฝั่งนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ทิศทางการปรับกระจกอยู่ฝั่งนี้ เลือกฝั่งก่อนจะเป็นซ้ายหรือว่าขวาแล้วก็มาโยกปรับเอานะครับ Auto Start Stop นะครับ อันนี้รถก็จะดับเองในกรณีที่เราเปิดใช้งานเนาะรถจะดับเองอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ถ้าเวลา เราแตะคันเร่งรถก็จะติดเองอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าแบตเราเสื่อมๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไปใช้ตัวเนี้ยมันก็จะดับไปเองอัตโนมัติเหมือนกันไอ้ดับไปเองถาวรเลยใช่ครับผมแต่ปกติมันสามารถปิดได้นะ เห็นไหมถ้าเราปิดนี่ก็สีส้มตรงนู้น แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ส่วนหน้าจอก็พื้นฐานนะครับผมใช่มีรีโมทให้ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของแอร์แล้วก็อุณหภูมิปกติ ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับผม ตรงนี้ไฟตรงนี้ต้องติดตลอดนะครับ โหมดคือทิศทางนะครับผมตรงนี้ ทิศทางตรงนี้นะครับ ใช่อุณหภูมิ แรงลมอุณหภูมิจะเป็นการหมุนนะลูกค้า หมุนเอานะครับผมแรงลมอยู่ตรงนี้ มีไลฟ้าด้านหน้าไลฟ้าด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้นะครับตัวดีนี่เป็นไลฟ้าด้านหลังนะครับผม ระบบไฟภายในเก๋งก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตำแหน่งเกียร์ก็ P จอดสนิท R เกียร์ถอย N เกียร์ว่าง D เดินหน้าปกตินะครับ ส่วนเราผลักมาด้านขวาลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง สมมุติเราผลักมา อันนี้เกียร์ R มีกล้องนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเกียร์ N ว่างเนาะ D เดินหน้าปกติ ถ้าเราผลักมาฝั่งนี้ จะเป็น manual และจะเป็นการเข้าเกียร์ด้วยคันโยก นะครับผมก็คือ เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5ใช่สมมติตรงหน้าจอมานี่มีบอกอยู่ อันนี้คือการลดเกียร์อันนี้ผมลบนะอันนี้ดันขึ้นคือบวกนะครับผมตัวนี้มันได้แค่2เพราะว่ารถมันจอดสนิทอยู่นะครับลูกค้า มันสามารถ ปรับได้ในขณะที่รถวิ่งอยู่นะครับผมสมมติเราขับออโต้แล้วอยากกลับมาขับตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค ก็มีประมาณนี้ครับลูกค้าสำหรับรถ MU-X นะครับ ตัวนี้น่าจะ ตรงนี้เป็นรายการ QC นะครับผม โอเคมีก็ได้กล้องด้วย ได้จอหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อเฉพาะภาพนะครับผมเป็นพวกสาย HDMI USB หรือว่า สาย RUX นะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ MU-X ขอบคุณมากครับ